ก็จะมีหน้าแรก
อ่ะสมมติว่าผมเอาออกไปก่อนฮะ
อา ครับ
Power Bit Main แทน
ใช่ๆ
แล้วก็ test เดี๋ยวผมต้องถอดออก
นี่โหลดแอปมันละ
ต้องแกะก่อน S เก้า S P
อันนี้นะ
ครับใช่ครับ
โอเค
มันก็จะให้ login login เสร็จก็จะเข้ามาหน้านี้ หน้านี้เสร็จเนี่ย
อือฮึ
พี่ก็มาดูตรง Pool Pool คือส่วนที่ ที่เราขุดอยู่
อือฮึ
มันก็จะบอกว่าต่อวันเราขุดได้เท่านี้
อืม
แล้วก็ขุดมาทั้งหมดเท่านี้แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสองเจ็ด
ครับ
แล้วก็
ผมหา Power Bit Main มาตัวหนึ่ง
มี บอกด้วยว่าเรามันจ่ายให้เราเท่าไหร่แล้วบ้าง
อืมนี่มันขุดกี่เหรียญฮะเนี่ย
พันหก
ขุดเหรียญเดียวครับ บี ที ซี ตอนนี้ปรับบี
บี ที ซีอย่างเดียวใช่ไหมอ๋อครับ
ที ซี ใช่ ตอนนี้มันก็สามารถปรับเหรียญได้ตรงนี้ ตรง Smart Mining แล้วก็เลือกเหรียญตรง
อืม
ตรง Bitcoin Pool ครับ ตรง Smart Mining ได้ครับ แต่นี้ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเหรียญเดียวครับ
อืมจะได้ปะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันเป็น Smart Mining หรือเปล่า อ่ะ เป็น Smart Mining อยู่ สามารถเลือกเหรียญได้
อือฮึ
ครับ แต่ตอนนี้เลือก
ครับ
บี ที ซี อยู่
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือขุด บี ที ซี ตัวเดียว
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
แล้วก็ถ้าดูรายตัวก็อย่างนี้ ตรง Worker ก็จะมีเครื่อง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อยู่ตอนนี้ ห้าสิบแปด
ครับ
ที เอช
นี่คือหนึ่งเครื่องที่เราซื้อไว้
หนึ่งเครื่องที่เราซื้อไว้ใช่
อ๋ออันนี้เริ่มขุดกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เริ่มขุดตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ผมจะได้ใช่ จ่ายค่าเช่าไป
ก็วันที่เนี่ยครับ ดูวันที่ ตรงนี้วันที่สองครับ ตั้งแต่วันที่สอง
จุดจุดจุดอืม
ครับ ตั้งแต่วันที่สองครับแล้วจ่ายทุกวันที่สอง
อ๋อ อืมก็จ่ายทุกวันที่สอง
ของเดือน ครับ
เออ
เนี่ยมันจะขุดมันจะเป็นกราฟให้พี่
ครับ
นี่กราฟวันนี้
แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้เรื่อยๆก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
กราฟหนึ่งวัน ใช่ ก็ทิ้งไว้เรื่อยๆเลย แล้วเข้ามาดูตรงนี้ แล้วก็เงินเดี๋ยวมันจะโอนออก โอนออกก็คือเราก็มาดูที่กระเป๋าเราว่ามีเงินเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม แล้วพอโอนออกมันจะมี history อยู่ครับ ว่าโอนไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ก็จะมี อันนี้เปิด on auto ไปที่นี่ครับมันจะเข้าไปขับ
ครับ
auto
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดจะโอนเองก็คือกด withdraw ตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็คือใส่กระเป๋า แล้วก็จำนวนเงินทั้งหมด
ครับ
แล้วก็กดโอน แต่อันนี้ค่าธรรมเนียมจะสูงกว่า ถ้าโอนออโต้มันจะค่าธรรมเนียมถูกกว่า
อ๋อครับ
ครับ แต่โอน auto มันก็จะบอกอยู่ว่า auto เนี่ยจะมีโอนทุก everyday แต่ว่าเป็นตามวันเวลาที่กำหนดอะไรเงี้ยครับ อืม
แล้วดูค่ามันจะวันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
นี่ครับ วันหนึ่งก็มาดูที่ Pool เลย วันหนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ที่เขาเฉลี่ยให้เราแล้ว
เออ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 
เก้าหนึ่ง บี ที ซี พี่ก็ต้องไปแปลงเป็นบาทอีกทีหนึ่ง
ครับ
น่าจะประมาณ สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย
สามสี่ร้อยต่อวัน
อ่า สี่ร้อย ต่อวันประมาณตอนนี้
อืม
อืม ตอนนี้ ห้าสิบ ที เอส สี่ร้อย ห้าร้อย น่าจะ ห้าร้อย แล้วมั้งตอนนี้มัน บีทีซี
ครับ
มันขึ้นครับ
อ๋อครับ
อืม
ไม่มีปัญหาไหมไม่มีอะไรนะ
ครับประมาณนี้ครับ
ส่วน bitkub ก็ไปศึกษาเองนะ
Bitkub ก็ลองไปเล่นดูครับผม มันก็ถ้า
<chuckles>
Bitkub ก็ อ่ะพี่ลองไปเปิดดู เปิดแอป เปิดเลยก็ได้ครับ
อ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรไอ้ตัวนั้นยังศึกษาได้ต้นตัวเนี้ยเราไม่ค่อยรู้
อ่า ตอนนี้ก็หน้าแรกก็เป็นบอกเฉยๆว่าเหรียญไหนมันขุดอยู่เท่าไหร่
อ๋อ
หน้าที่สองก็คือบอกว่าเครื่องเราเนี่ยขุดอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เนี่ยชื่อที่เราควรจะตั้งไว้ในเครื่องเนี่ย
ฮะ
อันนี้คือที่ตั้งไว้ครับ
อ๋อ
แล้วก็แรงขุดเราตอนนี้เท่าไหร่ ห้าสิบหก
อืม
ที เอช เฉลี่ยอยู่เท่าไหร่เงี้ยครับ อันนี้เฉลี่ยหนึ่งชั่วโมง เฉลี่ยหนึ่งวัน แล้วก็ total profit คือขุดไปแล้วได้เท่าไหร่
อืม
อืม อันนี้ขุดต่อวันได้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ถัดไปก็
ไอ้สิบเจ็ดกับสิบห้านี่มีเสียไหม
บอกแรงขุด
อ๋อ
แล้วก็เครื่องว่าเรามีกี่เครื่อง
มีสอง
ครับ
ครับ
ตัว
อันนี้ก็กระเป๋าเงิน
นี่ก็กระเป๋าเงินใช่
สิบห้ากับสิบเจ็ด
อันนี้ก็ค่าของเรา
ใช่ อันนี้ก็ตั้ง
ทำ
เจ็ดครับเสีย
ค่าพวกค่าอื่นๆ พวก
เสียแผล
อืม
เอ่อ
แล้วสิบห้า
password อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สิบห้าไม่ได้ถือของ
ดูพวก account อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ส่วนการโอนเงินก็ตั้งไว้แล้ว auto ไปแล้ว
ใช่ตั้ง auto ไว้แล้ว แต่ถ้าพี่จะมาโอนเองก็คือคลิกเข้ามาแล้วก็กด withdraw ออก
อืม
อันนี้คือโอนเงินที่มีแต่ตรงนี้ครับประมาณนี้ก็จะโอนออก
ครับ อ๋อ
อันนี้โอนออกมันก็มีหลายแบบก็คือ บางทีโอนไป coin dot ex ก่อน หรือโอนแบบ withdraw ปกติไปกระเป๋าอื่นๆเลย ก็สามารถเลือกเหรียญที่เป็น บี ที ซี โอนตัวนี้ไปได้ เอา
อืม
บี ที ซี address มาใส่ครับ
ก็จะพอได้แล้วมั้ง
แล้วก็ตั้งขั้นต่ำ ตั้งอันนี้ตั้งกระเป๋าใหม่ อันนี้ตั้งขั้นต่ำว่าถึงขุดถึงเท่าไหร่ถึงจะโอน
อืม อืม
ก็มาแก้ได้ ถ้าอยากให้มันโอนเร็วก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดพี่ตั้งเป็น ตอนนี้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็จะโอนเลยแหละ เพราะว่ามันเกินแล้วมันก็จะโอนแต่ต้องรอเวลาของมันครับ
โอเคครับ ได้ครับ
โอเค ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องไปดูเว็บอื่นไม่ต้องดูแอปอื่นอะไรใช่ไหมครับ
อ่าไม่ต้องครับ ก็แค่แอปนี้แล้วก็
แค่สองเว็บนี้
bitkub ใช่ แค่นั้นเอง
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ครับ
แล้วแล้วส่วนค่าอ๋อออกไปละ
ค่าวางก็โอนทุกวันที่สองครับ ก็เดี๋ยวพี่โอนมัดจำหนึ่ง
ครับ
มัดจำ มัดจำ สองเดือนล่วงหน้าหนึ่งเดือนครับ
ครับ